สวัสดีครับ วันนี้จะมา DIY หลอดไฟนะครับ หลอดไฟ 12 โวลต์นี่หลอดไฟ DC 12 โวลต์นะครับนี่เรางัดอย่างเงี้ยก็หลุดออกเลยนะทีนี้มันใช้ไม่ได้แล้วนะครับนี้ผมไปใช้กับโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูไฟ 12 โวลต์เข้ามานะครับ นี่คือมันเสียแล้วนะครับตัวนี้ เนี่ยก็จะเป็นสภาพอย่างเงี้ย กระพริบ นะก็จะเป็นอย่างเงี้ยกระพริบนะครับ คิดดูกินกระแสกี่แอมป์นะครับ 0.6 แอมป์ไม่ถึงแอมป์ เราจะมาใส่ตัวแผงตัวนี้ผมซื้อมา ในราคา 20 บาทนะครับ 20 กว่าบาท เราซื้อเยอะๆแล้วกันครับส่งก็จะเป็นส่งฟรี จะเป็นแผง หลอดไฟติดในรถนะครับ เป็นโซลาร์เซลล์ที่ติดในรถ ที่โซลาร์เซลล์ 12 โวลต์นะครับแล้วก็มาแบ่งมันเป็นสี่เหลี่ยมแล้วตอนนี้ผมมาหักออกใช้ไปแล้วหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะให้ดูไอ้ที่ทำไปแล้วนะครับ นี้ทำไปแล้วเนี่ยครับก็จะอยู่อย่างเงี้ย ก็ ใช้กับโซลาร์เซลล์ได้เลย 12 โวลต์ นี่ โอเคเดี๋ยววันนี้พาทำนะครับ เราได้มาแผงหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูไอ้ที่ นี่นะครับ ตัวนี้คือแผงเต็มๆนะครับ ก็จะมีขั้วหลอด เอาไว้จับกับไอ้ตัวหลอดข้างใน ในรถนะครับ ที่มันเป็นหลอดไฟในห้องโดยสารนะครับ เนี่ยผมก็มาแบ่งเป็น4ส่วนก็ใช้ได้4หลอดนะครับก็เราไม่ต้องซื้อใหม่เพราะว่าหลอดพวกไอ้ DC นี่มันแพงนะครับ หลอดหนึ่งก็ตกประมาณ50กว่าบาท70นะครับ สั่งทีนึงก็ต้องสั่งเยอะๆเพื่อจะได้ฟรีส่งหรือคุ้มในการส่งนะครับ เพราะถ้าสั่งหลอดหนึ่งก็ไม่คุ้มนะครับก็เสียค่าส่งไป40กว่าบาท เดี๋ยวนี้ผมสั่งมา 4-5 หลอดนะครับก็เสียไปหมดละ ที่ตัวนี้ผมก็ซ่อมไปบางอันแล้วครับ โอเคเดี๋ยววันนี้จะมาพามาทำเป็นหลอด12โวลต์นะครับ โดยใช้ขาเดิมนะครับไม่ต้องทิ้งแต่กลัวหลอดมานะครับก็หักเลยนะครับ ตัวนี้เป็นอะไรกระพริบหรือเปล่า ไหมครับสังเกตได้มันจะติดเป็นบางหลอดนะครับ น่าจะมีหลอดใดหลอดหนึ่งเสียนะครับในนี้ เราก็ไม่ต้องสนใจละ เราจะใช้ตัวนี้เข้าไปแทน แล้วก็จะมาหาวิธี บัดกรีขั้วนะครับ สายไฟเราต้องหาลายไฟลายขาลบกับขาบวกก่อนนะครับอันนี้ผมก็ใช้แกนเท่านี้นะครับมาตั้งจะได้ตั้งได้นะครับก็จะไม่ได้กิ้งไปไหนไปมา โอเคทีนี้ขาบวกได้แล้วครับเป็นขาบวกเดิม เสียบหัวแรงนะครับต้องมีหัวแรงนะครับ บักกีต้องบักกีเอาเชื่อมกับสายเดิมนะครับ บวกกับลบแล้วกันเอาสายนี้นะครับ หาสีสายมาสีไหนก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องเป็นสีแดงกับดำหรอกแต่ผมทำให้มันเห็นชัดนะครับ ทำให้ขั้วให้เห็นชัด สายเดียวกันก็ได้ครับสีเดียวกัน บวกมีแล้วนะครับหาขาลบนะครับ ขาลบน่าจะลายบนนะครับ บวกลบหรือเปล่าลองไล่ดูนะครับ นี่ผมก็บอกไม่ได้ ปินมีสองหน้านะครับ โอเคน่าจะใช่ ลองดูครับ บวกลบนะครับ เดี๋ยวผมเกียร์ขยับกล้องไป เดี๋ยวจำไฟตรงนี้นะครับ แตะกับบวกแตะลบนะครับ ก็ติดนะครับ ใช้ได้ เราก็จะจำเข้ากับขั้วนะครับก็จะมีบอกอยู่นะครับขั้วบวกขั้วลบ พอเราได้สายแล้วเราก็ จำเข้าไปเลย แล้วก็เอาออกจากขั้วเดิมด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะ ลัดวงจรแล้วทำให้กินกระแสกว่าเดิม
ขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านดอนมีผู้ที่10นะครับ ให้ออกไปร่วมกันนะครับที่ บ้าน เด็กน้อยนะครับให้ ออกไป ท่านคนกะยังนะครับเด็กน้ำหรือว่าไป ดูแลนะครับพื้นที่ อสมทุกท่านนะครับได้ไปร่วม ทำความสะอาดภาชนะสะสมน้ำนะครับบริเวณร้อยเอ็ดนะครับ ที่การคนสูบน้ำ นะครับ แต่จากนั้นก็ขอให้อสมนะครับไป
โอเค ลองใส่ขั้วดูนะครับ
ที่บ้านเลขที่ 54นะครับ
ก็ติดแล้วครับ เราก็จะแปะกับตรงนี้นะครับนี่
ที่บริบูรณ์นะครับ
โอเคเดี๋ยวหาวิธีแปะนะครับ
ขอประชาสัมพันธ์ไปยังอสม
แค่นี้เราก็ต้องไปซื้อหลอดใหม่แล้วครับ วัตต์ก็น่าจะสูงกว่าเดิมเลยนะครับเพราะหลอดเยอะกว่า ตัวนี้กี่หลอดเนาะ3 3 9 3 4 12 12หลอดตัวเดิม6หลอด2เท่าเลย ทีแรกว่าจะใช้กาวยางนะครับเดี๋ยวมันหลุดนะครับ กลัวมันหลุด ก็จะแปะกาวสองหน้าเลยนะครับ
บอกว่าเออ แรงมาก
จะเอากาวร้อนแปะคงไม่ได้หรอกเพราะเดี๋ยวมันก็ละลายนะครับ ว่ามัน เวลาเราใส่ไปมันก็น่าจะร้อน โอเคนี่ได้แล้วครับ แล้วก็ จากแผงนี้เราก็ได้ใช้อีกได้2หลอดนะครับ นี่แล้วก็ใส่อย่างนี้กลับคืนกดลงได้เลยนะครับ เกลียวล็อก โอเคได้แล้วครับ หมุนได้ปกตินะครับเหมือนหลอดปกติ นี่สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ